โอเคเวลาเราคิดถึงรายการของสดุดีจริงๆมันดูเหมือนเป็น ยังไงก็ได้มันเป็นบังเอิญเลย แต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นบังเอิญทั้งหมด อย่างเช่นอยากให้เราสังเกตว่าในสดุดีบทที่20อ่านข้อที่1ถึงข้อที่2
ขอพระยาเวห์ทรงตอบท่านในวันยากลำบาก ขอให้พระนามพระเจ้าของยาโคบพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงส่งความช่วยเหลือมายังท่านจากสถานนมัสการ และขอทรงสนับสนุนท่านจากซีโยน สนับสนุนท่านจากซีโยน
โอเคเวลาเราอ่านแค่สองข้อนั้นคิดว่าประเภทนี้คืออะไร ไม่ใช่คุกนานเป็นประเภทไหน
ต้องเป็นคร่ำครวญ
กวี คร่ำครวญ
ใช่คร่ำครวญโอเคก็ บทที่20เป็นคร่ำครวญแน่นอนโอเคเราเห็นเขาบ่นเราเห็นว่าพระเจ้าจะช่วยบทที่21บทที่21เราจะอ่านข้อที่1ถึงข้อที่2คัน9
ข้าแต่พระยาเวห์ พระราชาจะยินดีในพระกำลังของพระองค์ ท่านจะเปรมปรีในชัยชนะของพระองค์มากเพียงไร พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่าน และไม่ได้ทรงปฏิเสธสิ่งที่ริมฝีปากท่านทูลขอ
โอเคในข้อนี้เราเห็นว่าพูดถึงราชาในข้อที่7เราจะเห็นว่าเขาจะพูดถึงกษัตริย์หรือราชาอีกรอบหนึ่งก็เราเห็นว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงกษัตริย์ โอเคบทเพลงกษัตริย์ก็มีลักษณะคล้ายๆเป็นบทเพลงสรรเสริญโอเคแต่อันนี้เป็นเฉพาะบทเพลงกษัตริย์ โอเคมัน บังเอิญไหมที่เราเห็นบทเพลงคร่ำครวญ หลังจากนั้นเราเห็นบทเพลงกษัตริย์ แต่ยังไม่เสร็จลองดูในข้อที่22ตอมช่วยอ่านข้อที่1ถึงข้อที่2
พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย เหตุใดพระองค์ทรงเมินเฉยต่อการช่วยกู้ข้าพระองค์ และต่อถ้อยคำคร่ำครวญของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลในเวลากลางวัน แต่พระองค์มิได้ตรัสตอบ ถึงเวลากลางคืน ข้าพระองค์ไม่มีความสงบเลย
โอเคก็อันนี้เราฟังน่าจะเป็นลักษณะอะไรน่าจะเป็นลักษณะ คร่ำครวญอีกโอเคคำว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้า ว่าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียเราเคยฟังคำนั้นไหม เวลาพระเยซูคริสต์ตั้งไว้บนไม้กางเขน โอเคพระเยซูคริสต์ก็อ้างถึงข้อนี้ โอเคก็เราเห็นเพลงคร่ำครวญเราเห็นเพลงกษัตริย์หลังจากนั้นเราเห็นเพลงคร่ำครวญอีกและลองดูในบทที่23เราไม่ต้องอ่านเพราะว่าในบทที่23เรา เห็นว่า เป็นบทเพลง ก็น่าจะเป็นซ้ำเป็น chiasm ใช่ไหมครับโอเคที่เป็นบทเพลงที่เปรียบเทียบเป็นเปรียบเทียบอุปมา โอเค พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงเราเป็นแกะก็พระเจ้าจะทรงดูแล คิดว่ามันบังเอิญไหมที่เราเห็นคร่ำครวญกษัตริย์คร่ำครวญ และพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเรา ผมถือว่ามันไม่ใช่ และลองดูหลังจากนั้นบทที่24บทที่24ข้อที่1
โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น
โอเคและอ่านช่วยอ่านข้อที่7
ประตูเมืองเอ๋ย จงยกหัวของเจ้าขึ้น บานประตูนิรันดร์เอ๋ย จงยกขึ้นเถิด เพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามา
โอเคแค่สองข้อที่เราอ่านถือว่าน่าจะเป็นสดุดีแบบไหนประเภทไหน เป็นกษัตริย์เราเห็นในข้อที่7ก็พูดถึงกษัตริย์ข้อที่8ก็พูดถึงกษัตริย์ข้อที่9พูดถึงกษัตริย์ข้อที่10พูดถึงกษัตริย์ก็เราเห็นว่าเพลงคร่ำครวญกษัตริย์คร่ำครวญพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงพระเจ้าเป็นกษัตริย์ โอเคผมถือว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งบังเอิญและสิ่งที่น่าสนใจ บทที่22ที่เราอ่านว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย เราเห็นว่าบทที่22มันเป็นพระเยซูคริสต์เวลาอยู่ในโลกของเรา และบทที่23เหมือนเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่ในสวรรค์พระองค์เป็นผู้ที่เลี้ยงเราเป็นผู้ที่ทรงดูแลเราบทที่24พูดถึง กษัตริย์ยิ่งใหญ่ เราเห็นว่า จริงๆเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่นับไม่ได้ และเราเห็นว่าต้อง ประตูเมืองเอ๋ย จงยกหัวของเจ้าขึ้น จริงๆเราไม่ต้องเศร้า เราไม่ต้องดูดินเราจะยกหัวขึ้นเพราะอะไรเพราะพระเจ้า ดำรงอยู่พระเจ้าเป็นกษัตริย์ ก็เป็นบังเอิญไหมเป็นไปได้แต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็มีชีวิตแย่มาก และพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ดูแลเราในปัจจุบันใช่หรือเปล่าและเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่สองแต่เวลาพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองไม่ได้มาเฉยๆพระองค์จะมาเป็นกษัตริย์ โอเคก็เวลาเราศึกษาเราเห็นโครงสร้างมันยาก แต่หลายครั้งเวลาเราดู2 3 4บทก็มันติดกันเราจะเห็นว่าดูเหมือนมีวางแผน โอเคและเวลาเราคิดถึงสดุดีตั้งแต่สดุดีบทที่1ถึงสดุดีบทสุดท้ายเราเห็นว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆเราเห็นบทที่1ก็เราเปรียบเสมือนเราเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมแม่น้ำ และในสุดท้ายเราจะเป็นคนที่สรรเสริญพระเจ้า และเหมือนชีวิตของเราเราจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นไหม เราเห็นอย่างนั้น โอเคชีวิตของเราบางครั้งเราถือว่ามันมีพระเจ้าจริงหรือเปล่า วันอื่นเราถือว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีพระเจ้าอยู่ ก็เราเห็นอันนี้เป็น power เป็นพลังของสดุดีเพราะว่าเป็นชีวิตของเรา ผมมีคำถาม ไม่ใช่คำถามจะพูดเลยเพราะว่าถามไม่ได้ เวลาเราเห็นสดุดี เหตุหนึ่งที่มันมีประโยชน์มากต่อจิตใจของเราเป็นเพราะเกือบทั้งหมดเป็นทิวทัศน์ของมนุษย์ สำหรับสิ่งแวดล้อม สำหรับพระเจ้า เวลาเราเห็นเขาเปรียบเทียบพระเจ้าเหมือนเขาพูดไม่ได้ เวลาเขาอธิบายพระเจ้าจะอธิบายเหมือนเป็นมนุษย์ เพราะว่าเขา พระเจ้า ก็เลยจะพูดเหมือนพระเจ้ามีตัวพระเจ้ามีมือพระเจ้ามีเท้า เพราะอะไรเพราะเราเห็นเป็นทิวทัศน์ของมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจเวลาเราเห็นทิวทัศน์ของพระเจ้าเราไม่ได้เห็นพระเจ้าอธิบายตนเององค์เอง ในปฐมกาลบทที่1เราเห็นว่าพระเจ้าเนรมิตสร้าง โอเคนี่เป็นเหตุผลเพราะว่าหลายครั้งเราถือว่าพระเจ้าอยู่ไกลพระเจ้าอยู่ที่โน่นพระเจ้าเป็นทฤษฎี แต่เวลาเราอ่านในสดุดีเราเห็นมนุษย์เหมือนเรา วิธีที่เขามองเห็นพระเจ้า วิธีที่เขาเห็นสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณถือว่าชีวิตของคุณก็ไม่มีความหวังก็แค่เปิดอ่านสดุดีบ้างอ่านบทเพลงคร่ำครวญบ้างและเราจะเห็นว่าโอเคเรามีศัตรูบ้างแต่เราไม่มีศัตรูที่อยู่รอบๆเราเราไม่มีใครที่ล่าเราอยากฆ่าเรา มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เราอาจจะรู้สึกว่ามันแย่ แต่เป็นส่วนน้อยที่เราถือว่าพระเจ้าทิ้งเราจริงๆก็อ่านบทเพลงนั้น แต่เราจะเห็นอีกไม่กี่บท ก็เขาจะสรรเสริญพระเจ้า อย่าลืมเวลาเราอยู่ในหุบเขา แสดงว่ามีภูเขาสองที่ Amy, right? Okay. Amy เขาอยู่ในทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียที่อเมริกา Okay, and how low is Death Valley? มันเป็นประมาณตามทะเลประมาณ300 เมตร ประมาณเท่ากับเชียงใหม่สูงกว่าทะเล และเป็นสิ่งที่น่าสนใจเวลาอยู่ที่โน่นก็คุณไม่รู้เพราะว่าไม่เห็นทะเล คุณไม่รู้คุณประมาณ300 เมตรตามทะเล แต่เวลาอยู่รอบๆจะเห็นดูเหมือนเป็นภูเขาสูงสูง แต่เวลาเรานับภูเขาเราเปรียบเทียบกับที่อื่นมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เพราะว่าถึงศูนย์ ติดกับทะเล เราต้องขึ้น 300 เมตรก่อน หลังจากนั้นมีภูเขาเป็น 1,000 2,000 เมตร แต่มันดูเหมือนเกือบ 3,000 เมตร เพราะอะไร เพราะเราต่ำ ในอิสราเอลก็เช่นกัน เวลาคุณไปแม่น้ำยอร์แดนมันต่ำกว่าทะเล และเห็นภูเขาสูงสูงอยู่ซ้ายกับขวา แต่จริงๆมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่มันดูสูงเพราะเราต่ำมาก ก็เวลาเราอยู่ต่ำอย่าลืม โอเค ก็แสดงว่าเราจะขึ้นไปสูงอีกไม่นาน เราอยู่ต่ำ ก็เราจะยิ่งขึ้นอีก ก็อย่ายอมแพ้ โอเค นี่เป็นที่คุณไม่อธิบายแล้วก็เราเริ่มต้นนะด้วยประเภทสติปัญญาในสดุดีบทที่1และ7บทสุดท้ายก็เป็นบทเพลงสรรเสริญ แสดงว่าคนที่มีสติปัญญาบทที่1ก็วันหนึ่งจะเป็นวันที่เขาจะสรรเสริญพระนามของพระองค์ ไม่อยากคิดมาก แต่หมายเลขในพระคัมภีร์ก็มีความหมายด้วย หมายเลข7ส่วนมากเป็นความหมายอะไร สมบูรณ์ โอเคก็พระเจ้าสร้างโลกภายในกี่วัน7 วันโอเคหลายครั้งเวลาเราเห็นหมายเลข7โอเคเราต้องระวังเราไม่อยากตีความหมายลึกเกินไป โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่สังเกต โอเคเราไม่อยากคิดลึกเกินไป แต่กี่บทสุดท้ายเป็นบทเพลงสรรเสริญ7อันนี้น่าสนใจอีกเพราะอะไรเพราะเราเริ่มต้นเราอยากเป็นคนที่มีสติปัญญาและเราเห็นชีวิตเป็นอย่างนี้ จนถึงสุดท้าย7บทสุดท้ายติดกันติดกันติดกันเขาทำอะไรเขาสรรเสริญพระเจ้า อันนั้นเป็นความหวังของเราไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้แต่วันหนึ่งเราจะถึง7บทสุดท้ายและเราจะสรรเสริญพระเจ้าสม่ำเสมอตลอดเป็นนิจก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าผมถือว่ามันไม่ใช่เป็นบังเอิญที่เป็นอย่างนั้นชาวอิสราเอลเฉพาะเกี่ยวกับกวีเขาคิดละเอียดมากเกินไปไม่ใช่มากเกินไปแต่เขาคิดละเอียดมาก ต้องระวังที่พูดเนาะ โอเคเราได้เห็นว่าโอเคมันดูเหมือนเป็นบังเอิญแต่เรา เดินจากคนโง่ในบทที่1จนถึงคนที่สรรเสริญพระเจ้าในบทที่150โอเคชาวยิวเขาใช้ สดุดีได้ยังไง โอเคเขาใช้เพื่อนมัสการนั่นแหละ เราจะเปิดดูในหนึ่งพงศาวดารบทที่16ข้อที่7ครับ
แล้วในวันนั้นดาวิดทรงกำหนดเป็นครั้งแรกให้มีการร้องเพลง สดุดีขอบพระคุณถวายแด่พระยาเวห์โดยอาสาฟและพี่น้องของท่าน
โอเคก็เราเห็นว่า ดาวิดเขาตั้งบทเพลงขอบพระคุณเพื่อเขาจะร้องเพลง ในวันสำคัญของพระเจ้า ก็เวลาชาวอิสราเอลมาร่วมกันเขาจะใช้บทเพลงสดุดีนะอย่าคิดที่เขาใช้เหมือนเราร้องเพลงในคริสตจักรของเรา โอเคเขาไม่ได้ใช้แบบนั้น ส่วนมากเวลาเขาร้องเพลงเพราะเขาไม่มีคำสัมพันธ์ จริงๆเขาจะร้องเพลงเหมือนคนไทยจะพูดกวี มันคล้ายๆเป็นสวดมนต์ แต่จริงๆเขาใช้เพื่อเวลาเรามาร่วมเขาจะนมัสการและเขาจะใช้ในส่วนตัวด้วย เราจะไม่เปิดดูแต่เราเห็นใน1ซามูเอลบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่11เวลาพระเจ้าตอบคำอธิษฐานต่อฮานาโอเคเขาทำอะไรเขาร้องเพลงสรรเสริญต่อพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเราอ่านสดุดีเราต้องเข้าใจว่า ไม่ทราบทุกบทแต่เกือบทุกบทมันเป็นทิวทัศน์ของมนุษย์ต่อพระเจ้าและสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นเหตุผลที่มันสำคัญเราเห็น เหมือนคนนั้นเห็น ก็ชาวยิวเขาจะใช้เพื่อนมัสการเป็นกลุ่มและเขาจะใช้เพื่อ ส่วนตัว และบทเพลงสดุดีก็มันจะพูดถึงประสบการณ์ของชาวอิสราเอลด้วย เราเห็นสิ่งนี้ในศาสนาศาสตร์ ถ้าเราไม่มี1ซามูเอลเราไม่มี2ซามูเอล1พงศกษัตริย์เป็นต้นจริงๆเราสามารถเห็นประวัติของชาวอิสราเอลเยอะ โดยบทเพลงสดุดี ผมชอบคนหนึ่งเขาบอกว่า มากกว่าสดุดีอยู่ในพระคัมภีร์เดิมก็พระคัมภีร์เดิมอยู่ในสดุดี และเราสามารถเห็นศาสนาศาสตร์ด้วย ศาสนาศาสตร์คืออะไร โอเคเป็นการ <laughs> ศึกษาโอเคเกี่ยวกับพระเจ้า โอเคเวลาเราคิดถึงศาสนาศาสตร์ก็เราสามารถเห็นพระลักษณะของพระองค์หลายหลายอย่าง ในสดุดี จริงๆถ้าเราไม่มีสดุดีเราศาสนาศาสตร์ของเราจะไม่สมบูรณ์แน่นอน เวลาเราคิดถึงศาสนาศาสตร์ก็สิ่งที่สำคัญคือพันธสัญญา จริงๆเราเห็นพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงเราเห็นพระเจ้าเป็นพระบิดาเราเห็นพระเจ้าเป็นนายทหารเราเห็นพระเจ้าเป็นแม่เราเห็นพระเจ้าเป็นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คำนี้เป็นคำที่เราต้องเข้าใจ คือไม่เคยสอนเรื่องนี้ในโรงเรียนศึกษาแต่เราจะทบทวนนิดหน่อยคำว่าพันธสัญญากับคำว่าสัญญาแตกต่างกันยังไง และเวลาเราคิดถึงพันธสัญญาส่วนมากเราเห็นว่ามีสองฝ่ายที่สาบานกันด้วย โอเค now ในพันธสัญญาที่เราอ้างถึงในพระคัมภีร์เดิมที่เราสนใจจริงๆเป็นพระเจ้าที่สาบานเฉพาะ ยกเว้นพันธสัญญาอันไหน มีอันหนึ่งที่พระเจ้ากับชาวอิสราเอลทั้งสองฝ่ายสัญญาก็สาบานกัน มันเป็นพันธสัญญาอันไหน
สัญญา
โมเสสใช่แล้ว โอเคเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้า รักษาเชื่อ ทำตามบัญญัตินี้เราจะและพระเจ้า จะตอบยังไง โอเคอันนี้เป็นลูกกุญแจเวลาเราศึกษาพระคัมภีร์เดิมเราต้องเข้าใจ อันนี้เป็นคำสัญญาทั่วไปหรือเป็นคำสัญญาที่อยู่ใต้พันธสัญญากับโมเสส ถ้าเป็นคำสัญญาที่อยู่ใต้พันธสัญญากับโมเสสมันไม่เกี่ยวกับคริสตจักร มันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็เลยเราไม่มีสิทธิ์ จะรับคำสัญญานั้นจะถือว่าคำสัญญานั้นพระเจ้าบอก อย่างเช่น มาลาคีบทที่2บทที่3โอเคบทที่3ข้อที่6ถึงข้อที่ เราจะอ่านถึงข้อที่11โอเคมันยาวนิดนึง
เพราะว่าเราคือพระยาเวห์ไม่มีผันแปร โอบุตรยาโคบเอ๋ย เจ้าทั้งหลายจึงไม่ถูกทำลายหมด เจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษของเจ้า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าจงกลับมาหาเรา และเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลาย แต่เจ้ากล่าวว่า เราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา มนุษย์จะฉ้อโกงพระเจ้าหรือ ที่จริงเจ้าทั้งหลายได้ฉ้อโกงเรา แต่เจ้ากล่าวว่า พวกเราฉ้อโกงพระเจ้าอย่างไร ก็ฉ้อโกงในเรื่องทศางค์และเครื่องบูชานั่นซี เจ้าทั้งหลายต้องถูกสาปแช่งด้วยคำสาปแช่ง เพราะเจ้าฉ้อโกงเราทั้งชาติ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า จงนำทศางค์เต็มขนาดมาไว้ในคลัง เพื่อว่า จะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และ เทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ เราจะขจัดพวกตั๊กแตนให้แก่เจ้า เพื่อว่ามันจะไม่ทำลายผลแห่งพื้นดินของเจ้า และผลองุ่นในสวนของเจ้าจะไม่ร่วง พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ
โอเคผมมีคำถาม ข้อนี้เกี่ยวกับเราไหม โอเคเกี่ยวกับปุโรหิต โอเคแต่จริงๆ พระเจ้าต่อว่าใคร
เพราะว่าชาวอิสราเอล
โอเค บุตรยากอบ บุตรยากอบคือใคร อิสราเอลนี่แหละโอเคไม่ใช่เฉพาะปุโรหิต โอเคแต่เวลาเราเห็นในข้อที่8มนุษย์จะฉ้อโกงพระเจ้าหรือ โอเคและเขาอธิบายเกี่ยวกับสิบลดเพราะเขาไม่ได้ถวายสิบลดอันนี้เป็นเกี่ยวกับเราไหม คิดดีๆ
ไม่ ไม่เกี่ยวกับเรา
โอเคมีคนหนึ่งกล้าตอบ โอเคพูดถึงอิสราเอลและเวลาเราบอกว่ามันพูดถึงอิสราเอลเราเห็นในข้อที่ 6พระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลง แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับเราในปัจจุบันด้วยใช่ไหม เห็นไหมถ้าเราไม่เข้าใจพันธสัญญา จริงๆเราจะตีความหมายผิดแน่นอนพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแสดงว่าพระเจ้ามีพันธสัญญากับยากอบใช่หรือเปล่าใช่เราเรียกว่าเป็นพันธสัญญากับโมเสสและพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยน และในกฎนั้นก็ชาวอิสราเอลเขามีความรับผิดชอบจะถวายสิบลด และเวลาเขาถวายเขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าเขานมัสการพระเจ้าพระเจ้าจะทำอะไรพระเจ้าจะให้เขาอยู่อุดมสมบูรณ์ แต่เวลาเขาไม่ให้เกียรติแด่พระเจ้าเขาไม่รักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะทำลายที่ดินที่เขาอยู่ อันนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราอ่าน แต่ผมฟังด้วยหูของตัวเองหลายหลายรอบ เขาถือว่าเห็นไหมเวลาเราถวายสิบลดพระเจ้าจะอวยพรเรา ก็สวรรค์จะเปิดและการอวยพรจะลงเหมือนฝนตก แต่เวลาเราไม่ถวายสิบลดจริงๆชีวิตของเราจะแห้งแล้ง พระเจ้าจะแช่งสาปเรา นะไม่ทราบพระเจ้าสอนเกี่ยวกับคริสเตียนต้องถวายสิบลดหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เป็นจุดประสงค์แต่แค่อยากให้เราเห็นว่า พันธสัญญาก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นตลอดคล้ายๆเป็นเส้นที่เราเห็นตั้งแต่ เฉลยธรรมบัญญัติหรืออพยพจนถึงมาลาคีเลย และเราต้องเข้าใจพันธสัญญาคืออะไร และเราต้องเข้าใจว่าเขากำลังอ้างถึงพันธสัญญาอันไหน พันธสัญญากับอับราฮัม พันธสัญญากับโมเสส พันธสัญญาใหม่ หรือพันธสัญญากับดาวิด ถ้าเราไม่เข้าใจอันนั้น เราน่าจะตีความหมายผิด ในสดุดีเราเห็นใช้คำว่า พันธสัญญาก็ไม่กี่ครั้ง คำว่าพันธสัญญา แต่เราเห็นเรื่องพันธสัญญาที่อยู่ตลอดเกือบทุกบท ก็เราต้อง ระวัง เพราะว่าเวลาเราอ่านในสดุดี และเราเห็นว่าอย่างเช่นที่ดินจะสมบูรณ์ ที่ดิน จะดีฝนจะตกก็เป็นแบบนั้น มันเป็นรูปภาพเราเข้าใจ แต่เป็นยิ่งกว่ารูปภาพเป็นสิ่งที่เกิดในพันธสัญญากับอิสราเอล ที่ดินของชาวอิสราเอลก็เป็นลักษณะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้า ถ้าแห้งแล้ง เป็นเพราะเขาเป็นกบฏ ถ้าอุดมสมบูรณ์เป็นเพราะพระเจ้าทรงดูแล เอลียาเวลาเอลียาไปหาอาหับ เอลียาตอบว่าหรือพูดว่าอะไร ฝนไม่ตก ใช่ และฝนไม่ตกเพราะอะไร เพราะเขาไม่ซื่อสัตย์เพราะเขาไม่ให้เกียรติพระเจ้าเป็นอย่างนั้น โอเค ก็ไม่ใช่เอลียาก็ไม่ได้เรียกเป็นการแช่งสาปบังเอิญเขาเรียกแช่งสาปที่ตามพันธสัญญาที่อยู่ในพระคัมภีร์